ใครที่กำลังอยู่ในช่วงเตรียมตัวสอบ หรือจำเป็นต้องเรียนรู้เนื้อหาที่มีปริมาณมากในระยะเวลาสั้นๆ แล้วคิดว่าการโต้รุ่งและนั่งอ่านหนังสือรวดเดียวติดต่อกันนานๆ จะเป็นวิธีการอ่านหนังสือที่เร็วที่สุด บอกเลยว่าถ้าทำแบบนั้น เราจะลืมสิ่งที่เราอ่านไปได้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ คือจากเวลาทั้งหมดที่เราทุ่มเทอ่านตั้งแต่โต้รุ่งถึงเช้า เราจะจำได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่เข้าหัวเลย เพราะสมองของเราจำเป็นต้องใช้เวลาในการบันทึกข้อมูล สมองไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อบันทึกข้อมูลมากๆภายในครั้งเดียว ดังนั้นให้ค่อยๆอ่านเนื้อหาไปเรื่อยๆ โดยใช้เทคนิคที่มีชื่อว่า sleeping sandwich คือการสลับไปมาระหว่างการอ่านหนังสือ นอนหลับ และอ่านหนังสือ เพราะการนอนหลับจะช่วยให้เราจดจำข้อมูลที่เพิ่งเรียนรู้มาได้มากขึ้น แต่ถ้าเราโต้รุ่งอ่านหนังสือทั้งวันทั้งคืนโดยไม่หยุดพักแล้ว จะทำให้สมองไม่ได้จดจำอะไรเพิ่มขึ้นเลย แถมยังเป็นการทำลายสมองเพิ่มมากขึ้นอีก ดังนั้นอย่าโต้รุ่งอ่านหนังสือเลยค่ะ ตั้งใจอ่านให้ดีที่สุดในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ และนอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่ เพื่อที่อย่างน้อยจะได้จำข้อมูลที่เราอ่านไปได้บ้าง ไม่ใช่จำอะไรไม่ได้เลย แถมไปสอบด้วยสมองที่ล้าอีกด้วย ซึ่งมายเองทำแบบนี้ตั้งแต่ใช้ Pomodoro Technique คืออ่านหนังสือประมาณ สี่สิบห้า นาที แล้วเลือกใช้เวลาว่างเป็นการนอนหลับแทน จากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วเทคนิคนี้ค่อนข้างใช้ได้ดีเลยนะคะ มายรู้สึกว่าการนอนหลับเนี่ยมาช่วยทำให้เราจำข้อมูลเนื้อหาอะไรได้มากขึ้นจริงๆ ทีนี้เวลาเราเรียนรู้อะไรบางอย่างแล้ว ถึงแม้เราอาจจะเรียนไปได้แค่เบสิกพื้นฐานพอเข้าใจ เรามักจะหลอกตัวเองว่าเราเก่งแล้ว เราเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นแล้ว รู้สึกว่าเรื่องนั้นง่าย และเรารู้อยู่แล้ว การติดกับดักความคิดแบบนี้จะทำให้เราเรียนรู้ได้ช้าลง และไม่อยากเรียนรู้เพิ่มเติมเพราะคิดว่าเก่งแล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่อันตรายมาก วิธีป้องกันไม่ให้เราหลงไปกับความคิดแบบนี้ คือลองท้าทายตัวเองใหม่ทุกวัน เช่นถ้าเราคิดว่าเราเรียนเรื่องใดเรื่องหนึ่งจนรู้ดีแล้ว นอกจากการ quiz คำถามกับตัวเองแล้ว อาจจะลองเพิ่มความยากด้วยการให้เพื่อนเป็นคน quiz คำถามให้ หรือลอง search ในอินเทอร์เน็ตเพื่อหา quiz ทำ ลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน สร้างความท้าทายให้กับตัวเอง จะทำให้เราไม่เบื่อในการเรียนรู้ค่ะ ลองเรียนรู้ผ่านเครื่องมือหลายๆแบบ บางคนอาจจะเรียนผ่านการอ่านหนังสือแค่อย่างเดียว ลองใช้วิธีอื่นบ้างนะคะ เช่นเรียนรู้ผ่านการดูคลิปวิดีโอบน YouTube อาจจะลองพูดทวนเนื้อหากับตัวเองดังๆ ลองสอนคนอื่น ก็จะเป็นการช่วยกระตุ้นสมองส่วนอื่นๆให้ทำงานเพิ่มมากขึ้นด้วย ทำให้สมองของเราสามารถจดจำรายละเอียดข้อมูลได้ดีมากขึ้นฟังเพลงผ่อนคลายความเครียด เชื่อว่าหลายคนเองก็น่าจะเคยเปิดเพลงไปด้วยอ่านหนังสือไปด้วย ซึ่งจากงานวิจัยพบว่าการฟังเพลงบรรเลงในระหว่างอ่านหนังสือไปด้วยนั้น ช่วยให้สมองสามารถรับข้อมูลใหม่ๆได้เพิ่มมากขึ้น ช่วยทำให้ความจำดีขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือช่วยผ่อนคลายความเครียดของเรา ทำให้เราอ่านหนังสือได้ดีขึ้น หรือพูดง่ายๆก็คือ ดนตรีช่วยปรับอารมณ์ของเราให้ดีขึ้นนั่นเอง เมื่ออารมณ์ของเราดีขึ้นแล้ว ก็จะช่วยทำให้สมองคิดได้อย่างปลอดโปร่งจิบน้ำบ่อยๆ ช่วยเพิ่มพลังสมองได้นะคะ งานวิจัยจากปี สองพันสิบสอง พบว่าการจิบน้ำในระหว่างทำข้อสอบ ช่วยทำให้เกรดดีขึ้นถึง สิบเปอ เปอร์เซ็นต์ นอกจากการจิบน้ำจะช่วยทำให้สมาธิในการทำข้อสอบของเราดีขึ้นแล้ว ยังช่วยในการเก็บข้อมูลใหม่ๆ เพราะน้ำจะช่วยทำให้สมองสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แต่การจิบน้ำไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นเฉพาะตอนเรียนหรือว่าตอนสอบเท่านั้นนะคะ เราสามารถจิบน้ำได้ตลอดเวลา นอกจากจะช่วยไม่ให้เราขาดน้ำแล้ว ยังช่วยเรื่องของความจำและทำให้เรากระตือรือร้นในการเรียนมากขึ้นได้ ดังนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม เรียนหรืออ่านหนังสือ อย่าลืมพกน้ำติดตัวไปด้วยนะคะ เคี้ยวหมากฝรั่งระหว่างเรียน งานวิจัยในปี สองพันสิบเอ็ด ได้มีการเปรียบเทียบกลุ่มทดลองสองกลุ่ม ให้ทำแบบทดสอบในบริเวณที่วุ่นวาย เทียบระหว่างกลุ่มที่เคี้ยวกับไม่เคี้ยวหมากฝรั่ง พบว่าการเคี้ยวหมากฝรั่งช่วยทำให้โฟกัสได้มากกว่า ตื่นตัวมากกว่า และเครียดน้อยลง ดังนั้นลองเคี้ยวหมากฝรั่งดูระหว่างอ่านหนังสือครั้งต่อไปนะคะ และสุดท้ายถึงแม้คลิปนี้จะตั้งชื่อว่าวิธีเรียนให้ไวขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นหัวข้อที่ดึงดูดให้ใครหลายคนเข้ามา เพราะอยากได้ทางลัดที่เร็วและไวที่สุด แต่ความจริงแล้ว วิธีการที่เราค่อยๆเรียนไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่สนใจทางลัด เริ่มต้นเรียนตั้งแต่ต้น ค่อยๆสะสมความรู้ ทบทวนไปเรื่อยๆ เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ วิธีที่เหลือเป็นเพียงแค่การช่วยเสริม ให้การเรียนมีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้น แต่ไม่มีอะไรที่จะสามารถทดแทน การอ่านหนังสือทบทวนเนื้อหาบ่อยๆได้อีกแล้วค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่มายด์จะได้มาแชร์ข้อมูลดีๆแบบนี้อีกนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ